สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ในวิชาศาสตร์พระราชาเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น
เรื่องหลักการทรงงานและแนวทางการเรียนรู้หลักการทรงงานค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวปรียาภรณ์ เติมสิน รหัสนักศึกษา 6640112109 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววชิราภรณ์ หงทศ รหัสนักศึกษา 6640112113 ค่ะ
สวัสดีครับ ผมนาย Suwijak Sukhopan รหัสนักศึกษา 6640112227 ครับ
เสนอผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.แสงเพชร เจริญราษฎร์ เราไปดูเนื้อหากันเลยนะคะ ความสำคัญของหลักการทรงงาน พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช บรมนาถบพิตร ทรงงานหนักตลอดพระชนชีพ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนให้ดีขึ้น โดยทรงยึดแนวทาง เราจะครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขแห่งมหาชนชาวสยาม เป็นหลักสำคัญ หลักการทรงงานของพระองค์ได้รับการถ่ายทอดและนำไปปรับใช้ในหลากหลายบริบท ไม่ว่าจะเป็นการบริหารประเทศ การพัฒนาชุมชน หรือการดำเนินชีวิตประจำวัน ประสบการณ์การเรียนรู้ตามรอยพระยุคลบาท 9 ข้อ ดร.สุเมธ ตันติเวชกุล ผู้ถวายงานใกล้ชิดในหลวงรัชกาลที่ 9 ได้สรุปหลักการทรงงานเป็น 9 ข้อ ได้แก่ 1. ทรงศึกษาข้อมูลอย่างเป็นระบบ และให้ความสำคัญกับภูมิสังคม การพัฒนาต้องสอดคล้องกับสภาพแวดล้อมและวัฒนธรรมของท้องถิ่น 2. ทรงใช้ธรรมชาติในการพัฒนาและแก้ไขปัญหา เช่น การใช้หญ้าแฝกป้องกันดินถล่ม หรือการบำบัดน้ำเสียด้วยผักตบชวา 3. ต้องรอบรู้ รอบคอบ ประหยัด เรียบง่าย และได้ประโยชน์สูงสุด ใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่าและไม่สิ้นเปลือง 4. ยึดหลัก รู้ รัก สามัคคี ในการบริหารจัดการ การทำงานร่วมกันอย่างปรองดอง จะช่วยให้เกิดพลังในการพัฒนา 5. ต้องระเบิดจากข้างใน และเข้าใจ เข้าถึง พัฒนา การพัฒนาต้องเริ่มจากตัวบุคคลและชุมชนก่อน ขยายไปสู่ระดับใหญ่ 6. ซื่อสัตย์สุจริต อ่อนน้อมถ่อมตน เป็นคุณสมบัติสำคัญของนักพัฒนา 7. แก้ปัญหาจากจุดเล็ก ค่อยเป็นค่อยไป การพัฒนาต้องเป็นลำดับขั้น เพื่อให้เกิดความยั่งยืน 8. อดทนและมีความเพียรทำในสิ่งที่ถูกต้อง แม้ว่าจะต้องใช้เวลานาน 9. หลักบวร 3. ประสานเพื่อประโยชน์แก่ทุกฝ่าย บ้าน วัด และราชการ ต้องร่วมมือกันพัฒนาสังคม
ต่อไปนะคะก็จะเป็นหลักการทรงงาน 23 ข้อ สำนักงานคณะกรรมการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ คสช. ได้สรุปหลักการทรงงาน 23 ข้อ ซึ่งเป็นแนวทางที่สามารถนำไปปฏิบัติได้จริง 1 นะคะ ศึกษาข้อมูลอย่างเป็นระบบก่อนดำเนินโครงการ ต้องมีข้อมูลที่ครบถ้วน 2. ระเบิดจากข้างใน สร้างความเข้มแข็งจากภายในชุมชนก่อน 3. แก้ปัญหาจากจุดเล็ก เริ่มจากสิ่งที่เป็นไปได้ก่อน 4. ทำตามลำดับขั้น ไม่ข้ามขั้นตอนเพื่อให้เกิดผลระยะยาว 5. คำนึงถึงภูมิสังคม พิจารณาปัจจัยสิ่งแวดล้อมและสังคม 6. คิดแบบองค์รวม มองปัญหาในภาพรวม 7. ไม่ติดตำรา ต้องปรับใช้ตามสถานการณ์ 8. ประหยัดเรียบง่ายได้ผลประโยชน์สูง ใช้ทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพ 9. ทำให้ง่าย ลดความซับซ้อนของกระบวนการพัฒนา 10. การมีส่วนร่วมเปิดโอกาสให้ประชาชนมีส่วนร่วม 11. คำนึงถึงประโยชน์ส่วนรวม เน้นผลประโยชน์ของสังคมมากกว่าส่วนตัว 12. บริการจุดเดียว รวมศูนย์การบริการ เพื่อความสะดวก 13. ใช้ธรรมชาติช่วยธรรมชาติ การพัฒนาต้องเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม 14. ใช้อธรรมปราบอธรรม ใช้วิธีธรรมชาติจัดการปัญหา เช่น ใช้น้ำดีไล่น้ำเสีย 15. ปลูกป่าในใจคน ปลูกจิตสำนึกให้คนรักธรรมชาติ 16. ขาดทุนคือกำไร การเสียสละเพื่อส่วนรวมคือผลกำไรที่แท้จริง 17. การพึ่งตนเอง การพัฒนาที่แท้จริง คือทำให้คนพึ่งพาตนเองได้ 18. พออยู่พอกินให้ประชาชนมีความมั่นคงในชีวิต 19. เศรษฐกิจพอเพียง เน้นความพอประมาณ มีเหตุผล มีภูมิคุ้มกัน 20. ให้ธรรมะนำทางพัฒนาโดยใช้หลักคุณธรรมและจริยธรรม 21. ทำงานแบบบูรณาการ หน่วยงานต้องประสานงานกัน 22. เน้นคุณภาพมากกว่าปริมาณ ไม่มุ่งเน้นปริมาณ แต่ให้ความสำคัญกับคุณภาพ 23. มีความสุขในการทำงาน การทำงานต้องเกิดจากความรักและความสุขนะคะ
ตัดแป๊บเดียว ต่อมานะครับ โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ พระองค์ทรงเริ่มโครงการมากมายเพื่อแก้ปัญหาให้ประชาชน เช่น โครงการฝนหลวงช่วยแก้ปัญหาภัยแล้ง โครงการแก้มลิง บริหารจัดการน้ำเพื่อลดปัญหาน้ำท่วม ศูนย์ศึกษาการพัฒนา ทดลองและถ่ายทอดแนวทางการพัฒนาให้กับประชาชน กังหันน้ำชัยพัฒนา ใช้เทคโนโลยีง่ายๆในการบำบัดน้ำเสีย ครับ ผมจะสรุปทั้งหมดที่กล่าวมานะครับ หลักการทำงานของในหลวงรัชกาลที่ 9 เป็นแนวคิดที่สามารถนำไปปรับใช้ในทุกด้านของชีวิต ไม่ว่าจะเป็นการเรียน การทำงาน หรือการพัฒนาสังคม หลักการเหล่านี้ไม่ได้ใช้ได้แค่ระดับประเทศ แต่ยังเป็นแนวทางที่สามารถนำไปใช้ในการดำรงชีวิต เพื่อความสุขและความยั่งยืนได้อีกด้วยครับ
ความคิดเห็นเกี่ยวกับหลักการทรงงานและแนวทางการเรียนรู้ศาสตร์พระราชา หลักการทรงงานของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช เป็นแนวทางที่ทรงคุณค่าและสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้จริงในหลายบริบท ไม่ว่าจะเป็นการพัฒนาประเทศ การทำงาน หรือการดำเนินชีวิตประจำวัน ในความคิดเห็นนะคะ เป็นแนวทางที่ยั่งยืนและเป็นรูปธรรม พระองค์ไม่ได้เพียงแต่ให้แนวคิดหรือหลักปรัชญา แต่ทรงปฏิบัติให้เห็นเป็นตัวอย่าง และผลลัพธ์ของหลักการทรงงานได้พิสูจน์ให้เห็นว่าสามารถแก้ไขปัญหาได้จริง ไม่ว่าจะเป็นโครงการแก้มลิง ฝนหลวง หรือศูนย์ศึกษาการพัฒนา ซึ่งทั้งหมดล้วนเป็นการพัฒนาที่ยั่งยืน ไม่ใช่การแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเพียงอย่างเดียว และเน้นการพึ่งพาตนเองและความพอเพียง หนึ่งในหลักสำคัญคือเศรษฐกิจพอเพียงและการพึ่งพาตนเอง เป็นแนวคิดที่ช่วยให้ประเทศสามารถรับมือกับความเปลี่ยนแปลงของโลกได้ โดยเฉพาะในยุคปัจจุบันที่มีความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจและสิ่งแวดล้อม หลักการนี้สามารถใช้ได้ในทั้งในระดับประเทศ องค์กร และบุคคล เช่นการใช้ทรัพยากรอย่างรู้คุณค่า ไม่ฟุ่มเฟือย และพัฒนาอย่างสมดุล
สำหรับผมนะครับ การทำงานที่เป็นระบบและมีแบบแผน คือพระองค์จะทรงเน้นการศึกษาข้อมูลก่อนลงมือทำเสมอ ซึ่งจะเป็นแนวคิดที่สำคัญมากในการใช้กลยุทธ์ทางข้อมูลข่าวสาร เพราะการตัดสินใจที่ดีต้องมาจากข้อมูลที่ถูกต้อง ไม่ใช่จากการคาดเดาหรือทำตามกระแส หลักการนี้สามารถนำไปปรับใช้ได้ทุกสายงาน เช่น นักธุรกิจต้องการศึกษาตลาดก่อนลงทุน หรือนักเรียนต้องศึกษาความรู้ก่อนจะทำข้อสอบ หรือแม้แต่ภาครัฐก็ต้องมีข้อมูลก่อนออกนโยบายนะครับ ความเรียบง่ายแต่ทรงพลัง ก็คือ อีกจุดเด่นหนึ่งของหลักการทำงานคือความเรียบง่ายที่ปฏิบัติได้จริง เช่น การใช้ธรรมชาติช่วยธรรมชาติ ก็คือการปลูกป่าโดยไม่ต้องปลูก หรือการทำให้เรื่องยากกลายเป็นเรื่องง่าย หลักการเหล่านี้แสดงให้เห็นว่าการพัฒนาไม่จำเป็นต้องใช้เทคโนโลยีที่ซับซ้อน หรือมีการลงทุนมหาศาลเสมอไป แต่สามารถใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดได้ครับ
สำหรับความคิดเห็นของดิฉันนะคะ ใช้ได้กับทุกคนทุกระดับ ไม่ว่าจะเป็นประชาชนทั่วไป นักธุรกิจ ข้าราชการ หรือแม้แต่นักเรียน ก็สามารถนำหลักการทำงานไปใช้ได้ นักเรียนนักศึกษาเรียนรู้จากข้อมูลจริง วางแผนการเรียนอย่างมีระดับ และฝึกความอดทน คนทำงานยึดหลักซื่อสัตย์สุจริต ทำงานอย่างมีระบบ และพัฒนาแบบค่อยเป็นค่อยไป ผู้บริหารใช้หลักรู้ รัก สามัคคี ในการบริหารทีมและองค์กร รัฐบาลและองค์กรต่างๆ นำแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ในระบบบริหารประเทศ แล้วฉันก็ยังคิดเห็นอีกว่า หลักการที่ยังคงทันสมัย แม้ว่าพระองค์จะทรงวางแนวทางมาหลายสิบปีแล้ว แต่แนวคิดเหล่านี้ยังสามารถนำไปใช้ในปัจจุบัน โดยเฉพาะในช่วงที่โลกกำลังเผชิญกับปัญหาสิ่งแวดล้อม ความเหลื่อมล้ำทางเศรษฐกิจ และความไม่แน่นอนทางสังคม หลักการทรงงานจึงเป็นแนวทางที่สามารถนำไปช่วยแก้ปัญหาเหล่านี้ได้ สรุปเลยนะคะ หลักการทรงงานของในหลวงรัชกาลที่ 9 เป็นแนวคิดที่เรียบง่ายแต่ทรงพลัง สามารถนำไปใช้ในทุกระดับของสังคม ตั้งแต่บุคคลจนถึงระดับประเทศ หากทุกคนช่วยกันน้อมนำแนวทางนี้ไปปรับใช้ ไม่เพียงแต่จะทำให้ชีวิตดีขึ้น แต่ยังช่วยให้สังคมไทยพัฒนาอย่างมั่นคงและยั่งยืนในอนาคตได้ค่ะ
พวกเราขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ